หัวข้อเรื่องฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันก็คือความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ สมาชิกในโดเมนแต่ละตัวจะจับคู่กับสมาชิกใน range เพียงตัวเดียว พูดง่ายๆว่าตัวหน้านะคะจะจับคู่กับตัวหลังได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งมีคู่อันดับนะคะ หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ แล้วก็ สี่ หนึ่ง ถ้านักเรียนพิจารณาจากแผนภาพนะคะ ตัวแรกเป็นโดเมนนะคะ ตัวหลังเป็น range นักเรียนก็จะเห็นว่า หนึ่ง จับคู่กับสองนะคะ สอง จับคู่กับสาม สาม คู่ สี่ แล้วก็ สี่ คู่ หนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าตัวหน้าเนี่ยจับคู่ตัวหลังเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น แบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันนั่นเอง ตัวอย่างที่สองก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเขียนแผนภาพเนาะ หนึ่ง คู่ หนึ่ง สอง คู่ สอง สาม คู่ สาม แล้วก็ สี่ คู่ สี่ นะคะนี่ก็จะเห็นว่าไม่มีตัวหน้าตัวไหนเลยนะคะ ที่ไปจับคู่มากกว่าหนึ่งตัว แบบนี้ก็เป็นฟังก์ชันเหมือนกันนั่นเองค่ะ ในข้อที่สามนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเขียนแผนภาพ นักเรียนจะได้ว่า หนึ่ง คู่ หนึ่ง หนึ่ง คู่ สอง หนึ่ง คู่ สาม แล้วก็ หนึ่ง คู่ สี่ นักเรียนจะเห็นว่าตัวหน้าที่เป็นเลขหนึ่งตัวเดียว แต่จับคู่กับตัวหลังถึงสี่ตัวนะคะ แบบนี้เรียกว่าไม่เป็นฟังก์ชัน หรือถ้านักเรียนไม่เขียนแผนภาพนะคะ นักเรียนก็จะสามารถดูได้จากในโจทย์เลยนะคะ จะเห็นว่าตัวหน้าเนี่ยมีเป็นหนึ่งหมดเลยนะคะ แบบนี้โดเมนซ้ำกันนะคะ เป็นหนึ่ง มากกว่าหนึ่งคู่ แบบนี้เรียกว่าไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง ในข้อที่สี่ค่ะ เมื่อจับคู่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ หนึ่ง คู่ หนึ่ง นะคะ สอง ก็ไปคู่ หนึ่ง สาม ก็ไปคู่ หนึ่ง สี่ ก็ไปคู่ หนึ่ง แบบนี้เป็นฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขของเราคือตัวหน้าจับตัวหลังเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ แต่ตัวหลังเนี่ยจะมีตัวหน้ามากกว่าหนึ่งตัวก็ได้นะคะ แบบนี้จะเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน เราเช็คจากด้านหน้านะคะ ไม่มีเลขตัวไหนซ้ำกันเลย ด้านหน้าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ไม่มีโดเมนซ้ำกัน แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะมาเป็นรูปแบบของบอกเงื่อนไขนะคะ มาเป็นสมการ แบบนี้นะคะ เราก็จะต้องลองแทนค่า x ดูนะคะ กำหนด x ขึ้นมาค่ะ แล้วดูว่า x หนึ่งตัวเนี่ยให้ค่า y หนึ่งตัวหรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูกำหนด x เป็นหนึ่งเนาะ เราก็จะได้ y มีค่าเท่ากับหนึ่งยกกำลังสอง y ของเราก็จะได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะ หรือถ้ายังไม่มั่นใจนะคะ กำหนด x เป็นลบหนึ่งก็ได้นะคะ y ของเราก็มีค่าเท่ากับลบหนึ่งยกกำลังสอง ซึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่งนะคะ y ก็ได้ตัวเดียวเหมือนกัน ไม่ว่านักเรียนจะกำหนด x เป็นเลขอะไรนะคะ นักเรียนก็จะได้ค่า y เพียงค่าเดียวเท่านั้น แบบนี้ก็จะตอบว่าเป็นฟังก์ชันนั่นเอง แต่อย่างในข้อที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนลองกำหนดตัวเลขนะคะ สมมุติว่าครูกำหนด x เป็นสาม เราจะได้ว่า y ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสามบวกหนึ่งก็คือ y ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่นะคะ y ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่หมายความว่า y ของเราอาจจะเป็นเลขสองหรือว่าลบสองก็ได้นะคะ เพราะว่าสองหรือลบสองเนี่ยยกกำลังสองก็ได้สี่ทั้งนั้น นักเรียนจะเห็นว่า x หนึ่งตัวนะคะให้ค่า y สองค่าแบบนี้ไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง ในข้อที่สามนะคะก็เหมือนกันนักเรียนลองกำหนด x ดูนะคะ สมมุติกำหนด x เป็นหนึ่งนักเรียนไม่ต้องเลือกกำหนด x มากก็ได้นะคะ เรากำหนด x ที่คิดว่าคำนวณเลขได้ง่ายๆนะคะ y ของเราก็จะมีค่าเท่ากับหกนะคะ หรือกำหนด x ติดลบบ้างนะคะ ติดลบสองก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่เราเลยนะคะว่านักเรียนอยากกำหนดค่า x เป็นอะไร ก็จะได้ห้าคูณกับลบสองแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นลบสิบบวกหนึ่งก็คือลบเก้านั่นเองเรียนก็จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะกำหนด x เป็นอะไรนะคะ เราก็จะได้ค่า y เพียงตัวเดียวเท่านั้น แบบนี้ข้อที่สามก็เป็นฟังก์ชันเหมือนกัน ในข้อที่สี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่เรียนกำหนด x เนี่ยก็เลือกตัวที่เราสามารถแทนค่าได้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ x ติด square root เนาะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็ควรจะกำหนดเป็นตัวที่เราถอด root ได้นะคะ y ก็จะมีค่าเท่ากับ root สี่แบบนี้พอเราถอดออกมาก็เป็นสองนะคะ หรือว่า x มีค่าเท่ากับเก้านะคะ y ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ root เก้าถอดออกมาก็ได้สามนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า x หนึ่งตัวก็จะให้ค่า y เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ข้อที่สี่ก็เป็นฟังก์ชันเช่นเดียวกันค่ะ ในข้อที่ห้านะคะ ถ้าเราลองกำหนดนะคะกำหนด x เป็นศูนย์ก็แล้วกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า y ยกกำลังสองบวกศูนย์ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่นะคะ ซึ่งศูนย์ยกกำลังสองก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ y บวก y กำลังสองบวกศูนย์เท่ากับสี่ก็หมายความว่า y ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่นะคะ y ตัวเดียวเนี่ยอาจจะเป็นทั้งเลขสองแล้วก็ลบสองเลยก็ได้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเราใส่ค่า x ไปตัวเดียวนะคะ แต่เราได้ค่า y ถึงสองตัวแบบนี้จะไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง วิธีการนะคะสังเกตง่ายๆเลยสำหรับโจทย์ที่มาเป็นบอกเงื่อนไขหรือว่ามาเป็นสมการนะคะ ถ้าเกิดว่าตัว y ของเรานะคะ ยกกำลังเป็นเลขคู่ค่ะสอง สี่ หก แปดพวกนี้นะคะจะไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง ต่อมาเป็นการพิจารณาฟังก์ชันจากกราฟที่กำหนดให้นะคะ เวลาที่โจทย์ให้กราฟมานะคะ หรือว่าเราเห็นสมการแล้วเราไม่แน่ใจเราลองวาดกราฟดูก็ได้นะคะ เวลาจะดูว่ากราฟนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนลากเส้นตรงให้ขนานกับแกน y นะคะ แล้วก็ให้ผ่านเส้นกราฟนั้นด้วย จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเล่นดูว่าเส้นตรงที่เราขีดไปเนี่ยตัดกับกราฟกี่จุดนะคะ ถ้าตัดกับกราฟมากกว่าหนึ่งจุดขึ้นไปจะไม่เป็นฟังก์ชัน พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นฟังก์ชันจะตัดแค่จุดเดียวนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะเรนจะเห็นว่าเมื่อครูลากเส้นตรงสีแดง แบบนี้คือขนานกับแกน y นะคะ ก็คือเส้นตรงแนวตั้งนั่นเอง ตรงไหนก็ได้นะคะ จะเห็นว่าตัดกับกราฟแค่จุดเดียวนะคะ ก็คือจุดตรงนี้ แบบนี้ก็จะตอบว่าเป็นฟังก์ชันนะคะ หรือนักเรียนไม่ลากที่ตำแหน่งนี้นะคะ ไปลากที่ตำแหน่งอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าเรียนไปลากตรงไหนนะคะ ก็จะเจอจุดตัดแค่จุดเดียวเท่านั้น แบบนี้เรียกว่าเป็นฟังก์ชันนั่นเอง แต่อย่างในข้อที่สองนะคะ กราฟที่ให้มาเนี่ยเป็นเส้นตรงแนวตั้ง พอนักเรียนไปลากเส้น เวลาเราลากเส้นเราจะต้องลากให้โดนเส้นกราฟสีน้ำเงินด้วยนะคะ พอนักเรียนไปลากเส้นให้โดนเส้นกราฟเนี่ย จะเห็นว่าขนานไป คือทับไปเป็นเส้นเดียวกันกับเส้นกราฟเลยนะคะ ถ้าเกิดดูจุดตัดเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าตัดกันไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจุดไหนก็ตัดกัน เพราะว่ามันทับกันตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ แบบนี้ไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเองค่ะ ในข้อที่สามค่ะ เราลากเส้นตรงแนวตั้งนะคะ ลากตรงไหนก็ได้ ขอให้ตัดเส้นกราฟสีน้ำเงินนะคะ ลากมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัดหนึ่งจุดนะคะ หรือว่าลากด้านขวานะคะ เลนก็จะเห็นว่าตัดหนึ่งจุดนะคะ หรือแม้แต่ตรงกลางนะคะ เลนจะเห็นว่ามีจุดโปร่งกับจุดทึบ นักเรียนลากปุ๊บ นักเรียนจะเห็นว่าผ่านเส้นกราฟเนี่ยสองจุดนะคะ คือจุดด้านบนกับจุดด้านล่าง แต่จุดด้านบนค่ะนักเรียนเป็นจุดโปร่ง จุดโปร่งแปลว่าตรงเนี้ยไม่มีกราฟนะคะ ด้านล่างเป็นจุดทึบแปลว่าตรงนี้มีกราฟ สรุปแล้วนะคะ ก็คือเส้นนี้ตัดจุดเดียวเหมือนเดิม แบบนี้ก็เป็นฟังก์ชันค่ะ แต่อย่างในข้อที่สี่นะคะ เมื่อนักเรียนลากเส้นตรงนะคะ นักเรียนลากผ่านเนี่ย นักเรียนจะพบว่าเราตัดกราฟนะคะ ตรงนี้มีจุดทึบหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สอง ตัดกราฟมากกว่าหนึ่งจุดนะคะ แบบนี้ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง การหาค่าของฟังก์ชันนะคะ เวลาที่เราเห็นฟังก์ชันเนี่ย เขาจะใช้เป็นตัว f g h หรือว่าตัวภาษาอังกฤษตัวไหนก็ได้นะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็ก แล้วในวงเล็บเนี่ยคือค่า x นะคะ ถ้าเกิดเขียนทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็น fx นะคะ หรือว่าเป็น gx นั่นเองนะคะ ตัวเลขที่เราเห็นในวงเล็บคือค่า x เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งค่ะ หา f สาม ก็คือไปดูที่ฟังก์ชัน f ค่ะ แล้วค่า x เป็นสาม ค่า x เป็นสาม อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นคู่นี้ ค่า x เป็นสาม เราเอาคำตอบตรงนี้มาตอบ คำตอบก็คือค่า y ค่ะ ให้เรานำเลขด้านหลังตรงนี้มาตอบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ย f สาม มีค่าเท่ากับสี่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บคือค่า x นะคะ แต่ถ้า f x ทั้งหมดตรงนี้คือตัว y เพราะฉะนั้น f สามก็หมายความว่าเป็นตัว y ณจุดที่ x มีค่าเท่ากับสามนะคะ ข้อที่สองค่ะ f ห้าหมายความว่าเราไปที่ฟังก์ชัน f นะคะ จุดที่ x มีค่าเท่ากับห้าเอาค่า y มาตอบค่ะ นั่นก็คือเลขศูนย์นั่นเอง f ห้าก็หมายความว่าเป็นค่า y ณจุดที่ x มีค่าเท่ากับห้านะคะ ข้อที่สามค่ะ g สองหมายความว่าให้เราไปดูที่ฟังก์ชัน g ค่ะ แล้วก็ค่า x เป็นสอง ค่าของเขาก็คือห้านั่นเองนะคะ เราก็จะเอาตัว y มาตอบ g ห้าลบ f หนึ่งค่ะ g ห้านะคะ g ห้าหมายความว่าฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g อยู่ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่ x เป็นห้า เราจะได้ว่า g ห้าของเรามีค่าเท่ากับสี่นะคะ ลบกับ f หนึ่งนะคะ ก็คือที่ฟังก์ชัน f ค่ะ ที่ x เป็นเลขหนึ่ง ค่า y ของเราคือเลขหกนะคะ เราก็เอาเลขหกมาใส่ ก็จะได้ว่าสี่ลบหกนะคะ มีค่าเท่ากับลบสอง อันนี้ก็เป็นการหาค่าฟังก์ชันจากการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ให้คู่อันดับมา ต่อมานะคะ เป็นการหาค่าฟังก์ชันที่มาเป็นเงื่อนไขนะคะ มาเป็นสมการ ที่จริงค่ะนักเรียน การเขียน f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้ f(x) ของเราก็คือ y นั่นเองค่ะ ที่จริงแล้วมันก็คือ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวกหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่ง f ศูนย์หมายความว่าให้เราแทนค่า x เป็นศูนย์ค่ะ เพื่อหาคำตอบ จาก สาม เอ็กซ์ กำลังสองเราก็จะได้เป็นสามคูณศูนย์ยกกำลังสองบวกศูนย์แล้วก็บวกหนึ่ง ศูนย์ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ คูณกับสามก็จะได้เป็นศูนย์บวกศูนย์แล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะได้คำตอบของข้อนี้ก็คือหนึ่งนั่นเอง ข้อสองค่ะ f ลบหนึ่งหมายความว่าให้เราเอาลบหนึ่งไปแทนที่ x นะคะ เราก็จะได้เป็นสามคูณลบหนึ่งกำลังสองบวกกับลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งซึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ คูณสามก็จะได้เป็นสามบวกเจอลบตรงนี้ก็จะได้เป็นลบนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งก็จะได้คำตอบเป็นสามนั่นเอง ข้อสามค่ะ f ของ b ลบสามก็คือให้เราเอา b ลบสามตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลยไปแทนที่ x นะคะ เราก็จะได้เป็นสามคูณกับ b ลบสามยกกำลังสองนะคะ แทนที่ x บวกกับ b ลบสามแล้วก็บวกกับหนึ่ง b ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็จะใช้ กำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง นะคะ ตรงนี้ค่ะ เปิดวงเล็บก็จะได้เป็นบวก b ลบสามแล้วก็บวกหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเอาเลขสามค่ะ คูณแจกแจงเข้ามานะคะ ก็จะได้เป็น สาม บี กำลังสอง ลบ สิบแปด บี บวก ยี่สิบเจ็ด บวก b ลบสามบวกหนึ่ง เราก็จะรวมตัวเลขที่สามารถรวมกันได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของลบ สิบแปด บี นะคะ ตรงนี้ กับบวก b ก็จะได้เป็น ลบ สิบเจ็ด บี นั่นเอง แล้วก็มีบวก ยี่สิบเจ็ด นะคะ กับบวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นบวก ยี่สิบแปด ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่สามนะคะ ในข้อที่สี่ค่ะ เราก็แทนค่านะคะ f ของ x บวกหนึ่ง บวกกับ f x นะคะ เริ่มจาก x บวกหนึ่ง ก่อนนะคะ เมื่อนำมาแทนค่าเราจะได้เป็น สาม คูณ x ไม่ใช้แล้วค่ะ ใช้ x บวกหนึ่ง แทนนะคะ ยกกำลังสองบวกกับ x บวกหนึ่ง ค่ะ แล้วก็บวกหนึ่ง อันนี้เฉพาะตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกกับ f x ค่ะ f x มาจากไหน มาจากโจทย์ค่ะ ยกโจทย์มาทั้งหมดเลย โจทย์ก็คือ สาม x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง ตรงนี้อาจจะใส่วงเล็บเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ตรงนี้คือ f x ตรงนี้คือ f ของ x บวกหนึ่ง แล้วเราก็ทำการหาคำตอบนะคะ x บวกหนึ่งกำลังสองก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ ก็คือหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังแล้วก็บวกหลังยกกำลังสองนะคะ บวก x บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเปิดวงเล็บ เปิดวงเล็บหมดเลยนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก x แล้วก็บวกหนึ่ง เมื่อเรานำสามคูณแจกแจงเข้ามานะคะ จะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก หก x บวกสาม บวก x บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวก สาม x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง แล้วก็จับคู่ตัวที่สามารถรวมกันได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ สาม x กำลังสองกับ สาม x กำลังสองนะคะ บวกกันก็จะได้เป็น หก x ยกกำลังสอง แล้วก็มีส่วนของ หก x ค่ะ กับ x นะคะ แล้วก็มี x ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ บวกกันก็จะได้เป็น แปด x นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นตัวเลขก็จะมีสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับหกนั่นเองก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบแยกส่วนนะคะนักเรียนจะต้องพิจารณาค่า x นะคะที่โจทย์กำหนดมาว่าควรใช้ฟังก์ชันในช่วงไหนนะคะอย่างข้อหนึ่งค่ะ f สิบ ตรงนี้หมายความว่า x ของเรามีค่าเท่ากับสิบก็จะไปตรงกับช่วงฟังก์ชันนะคะช่วงสุดท้ายนะคะก็คือ x มากกว่าสองเนาะ x มากกว่าสองเราจะใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะคะฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือ f x มีค่าเท่ากับ x นั่นเองนะคะเราก็จะนำมาแทนค่า f สิบ ของเราก็จะมีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะ f x เท่ากับ x เพราะฉะนั้น f สิบ ก็เท่ากับสิบ ในข้อที่สองค่ะ x ของเรามีค่าเท่ากับลบสี่นักเรียนก็ต้องมาดูนะคะ x มีค่าเท่ากับลบสี่นะคะลบสี่ก็จะเห็นว่าเป็นฟังก์ชันบรรทัดบนสุดเลยนะคะ x น้อยกว่าลบสอง x น้อยกว่าลบสองก็คือเป็นตั้งแต่ลบสามลบสี่ลบห้าลบหกไปเรื่อยๆเลยนะคะหมายความว่าข้อที่สองค่ะหน้าตาฟังก์ชันที่เราจะใช้นะคะก็คือ f(x) เท่ากับ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นค่ะ f ของลบสี่ก็จะต้องมีค่าเท่ากับลบสี่ยกกำลังสองลบสี่ยกกำลังสองนั่นก็คือลบสี่คูณกับลบสี่นะคะลบคูณลบเป็นบวกก็จะมีค่าเท่ากับสิบหกนั่นเอง แล้วก็ข้อที่สามนะคะ f ของ a บวกสาม a มีค่ามากกว่าหนึ่งนะคะ a มีค่ามากกว่าหนึ่งพอมาบวกกับสามค่ะค่าของเขาเนี่ยค่าของ a บวกสามเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าสองอยู่แล้วนะคะ a มากกว่าหนึ่งเช่น a เป็นสอง a เป็นสามนะคะเมื่อมาบวกกับสามก็ต้องมากกว่าสองอยู่แล้วหมายความว่าข้อสามค่ะเราก็จะต้องใช้ฟังก์ชันด้านล่างนะคะก็คือ f(x) มีค่าเท่ากับ x นั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะ f ของ a บวกสามก็ต้องมีค่าเท่ากับ a บวกสามนะคะเมื่อ a มีค่ามากกว่าหนึ่งข้อสี่ค่ะเราก็ต้องพิจารณามาทีละตัวนะคะตัวแรกค่ะ f ของลบสองหมายความว่าค่า x มีค่าเท่ากับลบสองนะคะ x ที่เท่ากับลบสองนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะได้ว่ามีค่าฟังก์ชันเป็นศูนย์นั่นเองหมายความว่าตำแหน่งแรกนะคะ f ลบสองนะคะเราก็จะได้เป็นศูนย์บวกกับ f ลบสามนะคะ f ลบสามหมายความว่าค่า x ของเรามีค่าเท่ากับลบสามลบสามก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้นะคะ x น้อยกว่าลบสองเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ค่าฟังก์ชันตรงนี้ค่ะคือ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสองก็คือ ลบสามยกกำลังสองนั่นเอง เพราะว่าค่า x ของเราคือลบสามนะคะ หารด้วย เอฟ สามนะคะ เอฟ สาม ตรงนี้ก็หมายความว่าค่า x ของเรามีค่าเท่ากับสามนักเรียนก็จะเห็นว่าตรงกับฟังก์ชันที่อยู่ในช่วงล่างนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นค่า x ซึ่งค่า x ของด้านล่างก็คือเลขสามนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เป็นศูนย์บวกลบสามยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าส่วนสาม ก็จะได้เป็นเก้าส่วนสามมีค่าเท่ากับสามเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เอฟ สาม ลบกับ h ลบสองนะคะ นักเรียนก็อาจจะไปทำการทดแยกมาทีละตัวก่อนก็ได้นะคะ อย่างแรกก็คือหาค่า เอฟ สาม ค่ะ เอฟ สาม หมายความว่าที่ฟังก์ชัน f นะคะ ตำแหน่งที่เป็นตัว x ให้เราแทนด้วยเลขสามค่ะ เราก็จะได้เป็นสามกำลังสองลบกับสองคูณสามแล้วก็บวกกับหนึ่ง ก็จะได้เป็นเก้าลบหกแล้วก็บวกหนึ่ง ตรงนี้ก็จะได้เป็นสี่นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือค่า h ของลบสองนะคะ ที่ฟังก์ชัน h นะคะ ให้เราแทนค่า x ด้วยลบสองนะคะ แล้วก็จะได้เป็นค่าสัมบูรณ์ของลบสองลบกับสองค่าสัมบูรณ์ของลบสองค่ะ ค่าสัมบูรณ์ก็คือถอดออกมาจะต้องเป็นบวกเสมอเนาะ เราก็จะได้เป็นสองลบสองมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะนำกลับมาแทนค่า แทนค่าในโจทย์นะคะ อันนี้แยกไว้ก่อน แทนค่าในโจทย์ค่ะ เราก็จะได้ เอฟ สาม ค่ะ คือสี่ ลบกับ h ลบสอง ก็คือศูนย์ ก็จะได้เป็นสี่ลบศูนย์มีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง ข้อสองค่ะ จี หก ค่ะ จี หก ก็คือที่ฟังก์ชัน g นะคะ ให้เราแทนค่า x เท่ากับหก เราก็จะได้เป็นสามคูณหกบวกกับหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นสิบแปดบวกหนึ่งก็คือสิบเก้านั่นเอง แล้วก็ที่ f นะคะ ให้เราแทนค่า x เป็นหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสองลบสองคูณหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งลบสองนะคะ แล้วก็บวกกับหนึ่งก็จะได้เป็นศูนย์นั่นเอง และเราก็นำกลับมาแทนค่าในโจทย์นะคะ จี หก ก็คือสิบเก้าลบศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับสิบเก้านั่นเองค่ะ หรือว่านักเรียนจะเอาวิธีทำตรงนี้มาเขียนรวมกันไปเลยก็ได้นะคะแต่ครูอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะคะ เป็นแบบไหนก็ได้ ข้อสามค่ะ เป็น g ของ เอฟ หนึ่ง อันดับแรกนะคะ เรียนต้องทำในวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะหามาก่อนว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอฟ หนึ่ง ก็คือเอาหนึ่งไปแทนที่ x นะคะ จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ออกมา หนึ่งยกกำลังสองก็เป็นหนึ่งนะคะ ลบสองแล้วก็บวกหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่เป็น เอฟ หนึ่ง เนี่ยเราก็จะไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวเลขที่เราหามาได้ โดยที่ตัว g ด้านนอกเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ เอฟ หนึ่ง ไม่ใช้แล้วค่ะ ใช้เป็นศูนย์แทน นักเรียนก็จะเหลือแค่ จี ศูนย์ จี ศูนย์ ก็หมายความว่าให้เราเอาศูนย์ไปแทนค่าที่ฟังก์ชัน g นะคะ ก็จะได้เป็น สามคูณศูนย์แล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นศูนย์บวกหนึ่ง คำตอบก็คือหนึ่งนั่นเองค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ f ของ จี สอง ก็เหมือนกันนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำก็คือหา จี สอง มาก่อนนะคะ เอาสองไปแทนในฟังก์ชัน g นักเรียนก็จะได้เป็นสามคูณสองบวกหนึ่ง ก็คือหกบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะ แล้วตำแหน่งที่เป็น จี สอง ตรงเนี้ยเราก็จะแทนด้วยเลขเจ็ดแทน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น f ของ จี สอง ก็คือเจ็ดนะคะ ก็ให้เรานำเจ็ดไปแทนที่ฟังก์ชัน f นะคะ จะได้เป็นเจ็ดยกกำลังสองลบสองคูณเจ็ดแล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นสี่สิบเก้าลบสิบสี่แล้วก็บวกกับหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบหก นั่นเองนะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อห้าค่ะเราก็ทำการหาค่า g ของลบห้ามาก่อนนะคะ g ของลบห้าก็คือ สามคูณลบห้าบวกกับหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น ลบสิบห้าบวกหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับลบสิบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เป็น g ลบห้าตรงนี้นะคะ เราจะแทนด้วยลบสิบสี่ เราก็จะได้เป็นฟังก์ชัน h นะคะของลบสิบสี่ ก็คือเอาลบสิบสี่ไปแทนที่ h นะคะ จะได้เป็นค่าสัมบูรณ์ของลบสิบสี่แล้วก็ลบสองนะคะ ค่าสัมบูรณ์ก็จะถอดออกมาได้เป็นบวกเสมอเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือสิบสองนั่นเอง ในตัวอย่างที่สี่นะคะจะต่างไปจากเดิม เพราะว่าของเดิมเนี่ยโจทย์จะกำหนดมาเป็นรูปแบบของ f(x) นะคะ แต่ตอนนี้เป็น f ของ x บวกสอง วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนนำตัวด้านในที่เราต้องการหากับด้านในที่โจทย์ให้มาเนี่ยมาเทียบกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า x บวกสองมีค่าเท่ากับสามนะคะ อันนี้ข้อหนึ่งเราหาค่า f สามก่อน เนาะ เอาตัวด้านในนะคะมาเทียบกัน นักเรียนก็จะได้ค่า x ออกมานะคะ นักเรียนจะได้ว่าค่า x ของเรา นะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง แล้วนักเรียนก็เอา x ไปแทนนะคะ นักเรียนก็เอา x ไปแทนใน f โจทย์ตั้งต้นนะคะ หนูจะได้เป็น f ของหนึ่งบวกสอง f ของหนึ่งบวกสองก็คือ f สาม ตามที่โจทย์ให้หานะคะ f ของหนึ่งบวกสองก็คือ สี่ x ลบหนึ่งค่ะ สี่ x เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสี่ลบหนึ่ง คำตอบก็จะได้เท่ากับสามนั่นเอง อีกหนึ่งตัวนะคะ เอฟ ห้า นะคะ อันที่สอง ถ้าเราหา เอฟ ห้า ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นำตัวที่อยู่ด้านในที่โจทย์ให้มาค่ะ มาเทียบกับค่าที่เราต้องการหาก็คือเลขห้านั่นเอง นักเรียนก็จะได้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นค่ะ f ของ x ก็คือสามบวกสอง ก็จะตรงกับ เอฟ ห้า ที่โจทย์ถามหาพอดี แล้วในสมการนะคะ ก็จะได้เป็นสี่คูณ x ลบหนึ่ง ซึ่งสี่คูณ x ก็คือสี่คูณสามนั่นเองนะคะ ได้เป็นสิบสองลบหนึ่ง ก็จะตอบสิบเอ็ด เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ